สวัสดีค่ะ พบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะเป็นกระทู้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ค่ะก็ขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะมีคำถามหนึ่งค่ะถามไปที่ยังกระทู้ค่ะผอ.น้อยเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะค่ะคำถามนี้น่าสนใจค่ะถ้าลูกสะใภ้เอาเบี้ยคนชราไปใช้แต่ผู้สูงอายุไม่ได้เงินทำอะไรได้บ้าง เคสนี้เคยเกิดที่ ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะในกรณีที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะผู้สูงอายุไม่ได้ใช้เงินแต่เป็นบุคคลอื่นอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกสะใภ้หรือใครๆก็ได้นะคะค่ะที่ใช้เงินของท่านท่านไม่ได้ใช้เงิน ค่ะมีการเก็บเอาบัตร ATM ไปกดเงินใช้โดยที่ผู้สูงอายุ ไม่ได้ใช้เลยค่ะก็แก้ไขได้เปลี่ยนช่องทาง ค่ะก็ขออนุญาตตอบให้เลยนะคะว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของ ผู้สูงอายุไม่ได้ใช้เงินเบี้ยยังชีพในแต่ละเดือน ค่ะท่าน รบกวนท่านไป ติดต่อนะคะไปติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขต ค่ะที่ท่านได้ลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ค่ะไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านลงทะเบียนไว้แล้วท่านได้รับเงินเบี้ยยังชีพในแต่ละเดือนให้ท่านไปเปลี่ยนช่องทาง ให้ท่านไปเปลี่ยนช่องทางการรับเงินโดยที่ เปลี่ยนเป็นรับเงินสดรับเงินสดอาจจะนำผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ปกครองท้องที่ค่ะผู้ใหญ่บ้านไปเป็นพยานค่ะขอเปลี่ยนช่องทางค่ะไม่ต้องให้ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีนะคะเพราะว่าโอนเข้าบัญชีแล้วผู้สูงอายุไม่ได้ใช้ ก็เสียเปล่าเปลี่ยนช่องทางการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรับเงินสด ค่ะกรณีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็มีทั้งโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุโดยตรงโอนเข้าบัญชีเพื่อนะคะกรณีที่ผู้สูงอายุป่วยติดเตียง ค่ะก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงมาเป็นรับเงินสด รับเงินสดในแต่ละเดือนนะคะ ในแต่ละเดือนค่ะ ท่านก็ไปติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบต. หรือสำนักงานเขตเขาก็จะเบิกเป็นเงินสดออกมาให้ แล้วท่านก็ไปติดต่อขอรับเป็นเงินสด เราเปลี่ยนแปลงการช่องทางการรับเงินจากโอนเข้าบัญชีมาเป็นรับเงินสดแทนนะคะ จะสะดวกแล้วผู้สูงอายุค่ะก็จะได้ใช้เบี้ยเพื่อการยังชีพในแต่ละเดือนนะคะ ในแต่ละเดือนค่ะ ยกตัวอย่างที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ก็คือจะให้ทางผู้ใหญ่บ้านนี้มารับแทนในทุกเดือนค่ะ มารับแทนในทุกเดือนค่ะ แล้วก็เอาไปมอบให้กับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็ได้ใช้เงินในการยังชีพเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะค่ะ ก็สามารถที่จะแก้ไขในส่วนนี้ได้ สรุปก็คือเปลี่ยนช่องทางการรับเงินจากโอนเข้าบัญชีมาเป็นการรับเงินสดนะคะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ ผอ.น้อยตอบทุกคำถามที่ส่งมา ตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ